สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะ คลิปนี้นะครับจะลงในช่อง SayHiMeiLi ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปอัปเดต patch วันที่ 7 เมษายนนะครับ 2022 มีอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกัน อย่างแรกครับผม เขาปลดล็อกชุดระดับ Demon Knight นะครับ ชุดระดับ Demon Knight นี่จะเป็นชุดขั้นใหม่นะ ขั้น Ultimate นะครับผม ชุดนี้จะเป็นชุดขั้น Ultimate นะครับ ชุดปลดชุดมาให้ใส่แล้ว และแน่นอนครับ พอปลดชุด Ultimate มาให้ใส่กันเนี่ย แสดงว่าต้องมาพร้อมดันครับผม ดันใหม่ครับผม Mirage Island นะครับ อันเนี้ยบอกตรงนะว่าดันนี้นะครับ มันค่อนข้างจะโหดมาก ซึ่งแอดมองว่าอาจจะลงกันไม่ไหวเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันต้องแบบประมาณแดงเป็นแสนนะครับ ฟ้าเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยถึงจะไหวนะครับ ที่ไปดูมาในเซิร์ฟ PC นะครับผม เพราะนั้นคือแบบโคตรยากนะ เป็นดันที่โคตรยาก แต่ว่าด้วยความที่เขาปลดระดับชุด Ultimate ครับผม แสดงว่า Force Core Ultimate ครับ กับ Upgrade Core Ultimate เข้าแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยกุญแจเลเวล7เนี่ย ที่มันเข้ามาตั้งนานแล้วเนี่ย รอบนี้แหละนะครับ มันจะฟาร์มเงินได้แล้วนะ ในแจ7ของเรานะครับผม ซึ่งกิจกรรมต่อไปครับผม New Event ครับ Daily Login นะครับ บอกเลยว่ารอบนี้น่าสนใจมาก ระยะเวลากิจกรรมครับ 7 เมษายนนะ 7 เมษายนคือวันนี้เลยนะครับ จนไปถึงวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับ เที่ยงคืน มาดูกันเลยว่ามันได้อะไรบ้างนะ ล็อกอินเนี่ย วันแรกนะครับ ที่คุณเข้าไปปุ๊บเนี่ย คุณจะได้ costume หัว 7 วันเป็นผ้าปิดตานะครับ เอ๊ะจะชี้ให้ดูแต่จุดที่ดีแล้วกันนะครับผม พอคุณล็อกอินมาถึงวันที่ 5 เนี่ย คุณจะได้มอเตอร์ไซค์ครับผม PW บวก 15 นะครับ Craft Penetration 95 ครับผม แล้วก็ในรูเนี่ยมี crit damage ครับผม แล้วก็ crit rate 7 วันนะครับ บอกเลยว่า คือแค่ 7 วันน่ะ แต่บอกเลยว่าคุณน่ะ ฟาร์มได้แบบ ฟาร์มได้เยอะมากอะนะครับ แค่มอเตอร์ไซค์คันนี้คันเดียว คือคุณก็ฟาร์มได้เยอะแล้วนะครับพอวันที่ 6 เนี่ย คุณยังได้ขาด fighter ครับผม บวก 15 7 วันมาใส่อีกนะครับ โอ้โห สายดาบได้ยิ้มกันเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ที่น่าสนใจครับผม ก็คือวันที่ 12 เนี่ย มีขัด Guardian บวก 15 ครับผม 7 วันเหมือนกัน คือขัด Guardian ก็เอาไปใช้ใน war นะครับ ก็มีประโยชน์ใน war ด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็พอวันที่ 20 ครับผม รอบนี้จะเป็นขัดเสกครับ เข็มขัดเสกครับผม บวก 15 7 วัน คือถ้าใครเล่นตัวหลักเป็นสายเวทเนี่ยต้องพูดตรงๆว่ารอนานหน่อยนะ แต่ว่า มันก็ยังได้ใช้นะครับผมมันก็ยังได้ใช้แต่ว่า อาจจะไม่ได้ใช้คู่กับมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่า มาแจกวันที่5เนาะแล้วมัน7วันก็จะไปหมดประมาณวันที่12พอดีอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน คัดเสกเนี่ย7วันก็จะไปหมดวันที่26อะไรอย่างเงี้ย ก็จะไปหมดวันที่26นะครับแล้วก็พอวันที่27เนี่ย เขาก็แจกเป็นมอเตอร์ไซค์ PW บวก15 PN 95 crit damage crit rate เหมือนเดิมนะครับ7วัน อันนี้คือแบบเอ้ย เป็นของ login ที่แบบค่อนข้างดีเลยนะครับจริงอยู่ที่ว่ามันไม่ถาวรนะทุกคนแต่ว่า คือมันเสริม stat ให้เราอะไปฟาร์มได้นะครับ ช่วงเก็บเกี่ยวเลยแหละนะ ใครแบบว่างฟาร์มช่วงนี้ควรฟาร์มเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่า stat เราจะสูงจริงๆนะช่วงนี้ ส่วน login box นะครับ login box ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากครับผม Perfect Call High 8บวก13กับ costume หัวอันใหม่แค่นั้นเองนะครับนอกนั้นเหมือนเดิม นะกิจกรรมแค่นี้นะครับของ Daily Login เนี่ยแต่ว่าของเดือนนี้ค่อนข้างน่าสนใจครับ ต่อไป กิจกรรมสะสมตัวอักษรครับผม Summer 2022 นะ Summer 2022 เนี่ยเริ่มวันที่7ครับ หมดวันที่20นะ หมดวันที่20 เมษายนเนี่ย ก็มาประมาณสัก2อาทิตย์ได้นะครับเพราะว่าวันที่20 เมษายนคือ วันพุธ นะครับเป็นวันพุธเที่ยงคืน นะครับผม มันได้เก็บตัวอักษรเนี่ยคำว่า Summer ครับ2022 มีตัวซ้ำอยู่ก็คือตัว M 2 ตัวนะครับตัว M 2 ตัวแล้วก็เลข2ใน3ตัวเลยนะครับแต่ว่า drop ที่ไหนบ้างเรามาดูกันก่อน Lakeside ครับผม Lakeside นะเป็น map ที่ Iron Golem อยู่ นะครับถ้าใครเคยไปนะThe League in Dust เนี่ย map Orc ครับ map Orc นะ แล้วก็ Steamer Casey เนี่ย รถไฟ hard นะครับผม drop S กับ U ส่วน M เนี่ย Fort Luna ครับFort Luna ทั้ง map เลยนะไปตีได้ทั้ง map เลยนะครับ แล้วก็ Frozen Tower B1F ครับ อันเนี้ยดัน 85 ครับผมแล้วก็ Lava Hellflame เนี่ยเป็น ก็ดัน Lava hard ประมาณนั้นนะครับ Underground ครับผม หน้าดัน 85 map ที่มีสิงโตอ่ะ map ที่มีสิงโตที่เราไป drop ขวดเลือดมันนะครับนะ แล้วก็ Volcanic ครับผมดัน 95 เพชรแดงนะครับ Panic Cave ครับดันหนอนนะดันหนอน hard นะ เลข2ครับผมเลข2 drop ที่ Forgotten Temple B1F นะครับผมก็คือ การ์ดแดง110การ์ดแดงนะครับผม Chaos Arena ครับเลเวล1แจเวล1นะครับผมกับแจเวล3นะ drop เลข2คือ ดูแค่ตรงเนี้ยไอ การ์ดแดง J1 J3 เลข2เนี่ย น่าจะราคาโหดอยู่ นะครับ ส่วนตัว M เนี่ย ส่วนตัว M ที่มันซ้ำอีกอันนึงเนี่ยมันมี drop ที่ฟอร์ดลูน่าถูกไหมอันนี้ไม่มีปัญหา นะครับอันไหนที่มันแบบว่า มี map มี map bot ได้อ่ะไม่มีปัญหาเลยแต่อันไหนที่มันบังคับลงดันอย่างเดียวอ่ะอย่างไอ้เลข2เนี่ย มีปัญหาแน่เลข2นี่มีปัญหาแน่นอน Forgotten Route ครับผมเลข0นะ Forgotten Route คือ map ที่ map ทางเข้าแมลงอ่ะตรงนั้นนะครับmap ทางเข้าแมลงอ่ะที่มีพวกแมงปงแมงป่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็105เขาฟ้าครับผม105เขาฟ้านะแล้วก็ น้ำแข็งแบบ hard นะครับ drop เลข0เท่าที่ดูตรงนี้คือยากแค่เลข2อย่างเดียวนะครับเพราะว่าบังคับลงดันทั้งหมดเลยนะครับ บังคับลงดันทั้งหมดเลยก็ ถ้าของที่จะแพงนะแพงเลข2ตัวเดียวเลยนะครับเพราะว่าใช้3ตัว ใช้3ตัวเลยนะต่อการแลกกล่อง1ครั้งนะครับผม พอเรารวมอักษรได้ครบแล้วเนี่ย พอเรารวมอักษรได้ครบแล้วเนี่ยเราก็เอาไปแลกครับผม เป็น Summer Box นะครับ Summer Box เนี่ยก็ของ พื้นฐานทั่วไปนะ ของพื้นฐานทั่วไปแล้วก็ของ rare พื้นฐานทั่วไปพวก Blue พวก RW พวก Biop คิเลตอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้เลยนะครับของเหมือนเดิมเหมือนเดิมกับที่เราเคยสุ่มมา Extreme Core อะไรพวกนี้ยังอยู่ครบทุกอย่าง นะครับ ประมาณนั้นเลยนะก็คือกล่องสุ่มก็คือกล่องสุ่มประมาณนั้นนะครับ ต่อไป นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรม เอางี้ดีกว่านะครับมันเริ่มวันที่7ครับผม หมดวันที่30นะครับมันเป็นกิจกรรม login นะครับเห็นไหมเป็นกิจกรรม login ซึ่ง คุณจะต้องมีเลเวล170ขึ้นไปนะครับคุณจะต้องมีเลเวล170ขึ้นไปไม่อย่างนั้นเนี่ยกิจกรรมไม่นับ นะครับผมตัวละครที่เราเอา login ต้องเลเวล170ขึ้นไป ไม่งั้นกิจกรรมไม่นับต้อง login เข้าเกมก่อนนะครับเนี่ยพอเราเข้ามาปุ๊บนะครับเราก็เข้า ใส่ UID ไปหรือจะ login กับ Facebook หรือ login กับอะไรก็ login เข้าไปนะครับผม แล้วก็รอโหลดสักนิดนึงทีนี้นะครับพอเรา login ปุ๊บเนี่ยเราจะมีสิทธิ์ฟรี2ครั้งครับต่อวันนะแล้วแน่นอนว่าสิทธิ์ฟรีเนี่ยสะสมข้ามวันไม่ได้ เพราะนั้นคือเราต้องเล่นเลยนะครับ กดเล่นกิจกรรม1ครั้งครับผม ใช้สิทธิ์ฟรี สุ่มไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้จะได้อะไรอันนี้นะคือจริงๆเราไม่ต้องรอให้มันหยุดก็ได้นะครับถ้าทุกคนเห็นนะเพราะว่าเมื่อกี้แอดกดไปปุ๊บเมื่อกี้น้ำของแอดมันเป็น0ถูกไหม แล้วเห็นไหมอันนี้มันขึ้นมา1ตั้งแต่ที่เรากดสุ่มเลยแสดงว่าเรารู้เลยว่าเราจะได้อะไรเราสามารถกดสุ่มไปได้เรื่อยๆเลยก็ได้นะครับ ประมาณนั้นนะซึ่ง ถ้าเรามีแต้มครบ 2,500 เนี่ยเราสามารถเปิดกล่องสงกรานต์บล็อกได้นะครับผมเนี่ยจะเปิด1หรือเปิด10ก็ได้นะครับส่วนถ้าเรามีน้ำครบ10อันเนี่ย เราก็สามารถเปิดกล่อง Lucky Box Water ได้นะครับผม ประมาณนี้นะ ส่วนไอเทมที่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูไอเทมกัน ไอเทมที่ได้เนี่ยก็ พวก Seal Stone Master ครับผมนะSeal Stone Master Extreme นะครับขั้น3เลยนะถือโอ้โหถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย3เลยนะครับคือกล่องที่อยู่ในเนี้ย ถามว่าเป็นยังไงก็ต้องบอกว่ามันก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับของที่แบบ ราคาถูกที่อยู่ในนี้น่าจะเป็น ยา GM ยา GM ยาปีกนะครับแล้วก็ โอ้น้อยอ่ะน้อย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 จริงคือแบบ กล่องสงกรานต์เนี่ย ของที่แบบอยู่ในนี้แล้วถูกอ่ะค่อนข้างน้อยเลยนะครับก็คือพวกเนี้ยพวกยาปีกพวกยา GM นะครับแล้วก็ พวกกันแตกบางอันก็คือถูกใช่ไหมพวกกันแตกที่ต้องเอาไปคราฟต่อบางอันก็คือถูกนะครับนะ อ่ะก็ แค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่อง lucky นะครับ กล่อง lucky เนี่ยจะเป็นพวกไบออฟนะส่วนใหญ่จะเป็นไบออฟนะครับก็ไบออฟแอมนั่นแหละนะไบออฟแอมไบออฟแม็กคีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนของที่ถือว่าเป็นของถูกๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ Chaos Core Set อ่ะ Chaos Core Set อันเดียวด้วย อันเนี้ยไม่แพงแน่ Chaos Core Set ก้อนเดียวนี่คือมัน ไม่แพงอ่ะ DY Stone Set ก้อนหนึ่งก็ไม่แพงนะครับ มีอะไรอีก แหวน Happy Birthday Ring เนี่ยเอากันจริงๆนะถ้าเราใส่ แหวน Chaos 8อะ damage ก็ไม่ค่อยต่างกันมากแล้วครับผมนะอันนี้คือแบบก็อาจจะเป็นหนึ่งในของเน่าเลยสำหรับบางคนแล้วกันนะครับ ยาเกตเลเวล4ครับGM Water เลเวล2นะประมาณนี้นะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยมองว่าได้หมดนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นกล่องที่ไม่ค่อยมีของราคาถูกมากสักเท่าไหร่นะเอากันจริงๆถ้า เราขยันหน่อยนะครับเรามีเวลาถึงเกือบเดือนนะครับเราน่าจะได้เปิดสัก2รอบนะ เราน่าจะได้เปิดสัก2รอบทีนี้เรามาดูคนเติมเงินกันหน่อยดีกว่านะครับผม เขาบอกว่าถ้าเติมเงินครบทุกๆ20 บาทเนี่ยด้วยบัตรราคาประเภทใดก็ได้เฉพาะเติมหน้าเว็บไซต์นะครับผมจะได้รับ1 สิทธิ์20 บาทไม่เยอะเลยนะเว้ยทุกคน20 บาทไม่เยอะเลยนะแต่ว่า อันนี้นะครับเราสังเกต กิจกรรมสักนิดหนึ่งนะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีลบด้วย มันมี point ลบด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราแบบ เกิดมือดีไปสุ่มโดน point ลบเนี่ย point หายเหมือนกันนะเนี่ย เพราะนั้นคือแบบก็ กล่องสุ่มอะเนาะกล่องสุ่ม คือชื่อว่าสุ่มมันก็คือดวงนะครับประมาณนั้นนะ ต่อไปนะครับ Cash Shop อัปเดตครับผมมันจะเป็นลดราคาครับเป็นลดราคาอาวุธ สงกรานต์นะครับ Water Element นะครับทุกอย่างเลยดาบเอยคริสตัลเอยชาคลามเอยนะครับ เหลือ261 Force Gem ครับก็ค่อนข้างถูกนะ สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ สัตว์เลี้ยงใหม่ตัวนี้มัน ตัวนี้คุณตัวนี้ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับแล้วก็ที่เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงครับเป็นหมานะเป็นน้องหมาตัวนี้นะครับ225นะครับที่เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนะอันนี้คือเปลี่ยนรูปลักษณ์สัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับผม ประมาณนี้ นะครับแผนอัปเดตของวันที่7นะครับเมษายน65มีเท่านี้เลยนะครับ โอเคครับนะวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายครับทุกคน